ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา เค ดับเบิลยู เอส นะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire อีกแล้วตามเคยเลยนะครับผมอ่านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็จะ เข้ามาทำการฝากกิจกรรมใหม่ในเกม Free Fire นะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับผมจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับแพ็กเกจนะครับผมในการเติมเกมนั่นเองนะครับ top up รับแดงประดิบนั่นเองนะครับผมนะนะครับผมก็ สำหรับกิจกรรมพวกแพ็กเกจเติมเกมขั้นหลายนะครับผมก็จะมีระยะเวลากิจกรรมแค่ แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับผมอาทิเช่นกิจกรรมนี้นะครับผมก็มีระยะเวลากิจกรรมเพียงแค่ สามวันเท่านั้นนะครับผมก็แต่วันที่หกนะครับผมจนถึงวันที่แปดสิงหาคมเนาะสามวันเท่านั้นนะครับ สำหรับกิจกรรมนี้เลยนะครับมันง่ายๆเลยนะบางคนจะรู้แล้วบางคนจะไม่รู้นะครับแต่ผมอธิบายให้ฟังนะครับว่าทำไมมันง่ายยังไงครับก็คือว่า เพียงแค่เรานะครับเติมเกมไม่ครบนะครับเก้าสิบเก้า diamond นะครับผมรับไปเลยนะครับผมในส่วนของ skin หน้ากาก skin นี้นั่นเองนะครับ เติมครบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า diamond นะครับผมรับค่านี้ไปได้เลยขาวองฟรีๆเลยนะครับผมแล้วก็ เมื่อเรานะครับผมเติมครบห้าร้อยเก้าสิบเก้า diamond นะครับผมเราก็สามารถรับได้เลยนะครับผมในส่วนของ skin หน้าไม้ขาวอนฟรีๆเลยเช่นเดียวกันเลยนะครับผมมานะครับ น่าสนใจไหมผมว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับผมเพียงแค่เรานะครับเข้ามาทำการเติมเกมไม่ครบตามที่ เขากำหนดนั่นเองนะครับผมนี่อ่ะเดี๋ยวให้ดูกันนี่นะครับ เราสามารถเข้ามารับได้นะครับผมในหน้ากิจกรรมนะครับผม pop-up กิจกรรมหน้านี้นั่นเองนะครับเห็นไหมครับว่าเขาจะมีครับว่า เติมครบเก้าสิบเก้า diamond นะครับผมรับหน้ากากเดวาซี่นะครับผมหน้าเติมครบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า diamond นะครับผมรับค่าเขย่าเขย่าเขย่าไปเลยนะครับผมแล้วก็เมื่อเรานะครับ เติมครบห้าร้อยเก้าสิบเก้า diamond นะครับผมรับไปเลยนะครับผมในส่วนของ skin หน้าม้าเห็นไหมครับว่า มันน่าสนใจขนาดไหนครับผมในส่วนนี้นะครับอันนี้คือเป็นกิจกรรมของการเติมเกมนะคุณจะก็เข้ามาทำการเติมเกมนะครับผมมาฝากไว้ด้วย นะครับผมสำหรับใครที่อยากเติมเกมเดี๋ยวพาเข้ามาดูนะครับว่ากี่บาทนะครับถ้าสมมติว่า คุณนะครับผมอยากจะเติมห้าร้อยเก้าสิบเก้า diamond นะครับไปครบทุกอันเลยนะ คุณจะก้อนเติมเกมประมาณนะครับผมโดยประมาณนะครับประมาณสองร้อยบาท นะครับผมประมาณสองร้อยบาทนะครับถ้าหากคุณเติมเกมครบประมาณสองร้อยบาทแล้วนะครับคุณก็สามารถรับได้ทั้งสามอย่างเลยนะครับผมในส่วนนี้นะครับผมนี่อ่านะครับรับได้ทั้งหน้ากากครับรับได้ทั้งค่าคานนะครับผมแล้วก็รับได้ทั้งในส่วนของ skin หน้าไม้เห็นไหมครับคุ้มไหมผมว่าคุ้มมากๆเลยนะครับผมแค่สองร้อยบาทนะครับผมมั่นใจครับว่าสายเติมเนี่ยสามารถ เข้ามาเติมเกมกันได้อยู่แล้วนะครับนะนะครับเพราะว่า มัน ไม่มีอะไรเสียหายเลยนะครับผมแค่คุณเข้ามาเติมเกมให้ครบแค่นั้น นะครับผมมานะครับแล้วก็ฝากด้วยแล้วกันนะ อีกหนึ่งกิจกรรมซึ่งกิจกรรมนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของกิจกรรมสายฟรีนะครับนะในเวลาเราเหลือเนี่ยก็ขอมาพูดกิจกรรมสายฟรีหน่อยแล้วกันกิจกรรมสายเติมที่ผมพูดไปคือแพ็กเกจในการเติมเกมนะครับส่วนกิจกรรมสายฟรีนะครับคือกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับปืนโหดนะครับให้เราสรรหาศัตรูนะครับผมด้วย skin ปืนนะครับประจำวันนะครับผมเพื่อรับผลรางวัลนั่นเองนะครับผมมานะครับซึ่ง skin ปืนประจำวันเราสามารถหาได้ยังไงครับก็คือนี่ครับผมเห็นครับว่าเพียงแค่เรานะครับเข้ามาทำการ login นะครับผมนี่อ่านะครับเราเข้ามาทำการ login ภายในเกมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะได้รับ skin ปืนประจำวันมานะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงซึ่งคุณจะก็ใช้ skin ปืนนี่แหละครับที่เขาให้คุณมานี่แหละครับในการ kill คนนะครับให้ครบตามที่คลังเกมของกำหนดเนาะอย่างเช่น kill ครบสามคนนะครับรับไปเลยนะครับผมกล่องสุ่ม skin ปืนศิลปะแห่งสงครามหนึ่งก่อนนะครับ kill ครบเจ็ดคนนะครับผมรับไปเลยนะครับผมในส่วนของกล่องศิลปะแห่งสงครามนะครับผมมานะครับอีกสองก่อนนะครับเห็นไหมครับ kill ครบสิบห้าคนนะครับรับไปเลยนะครับผมสามก่อนนะครับแล้วก็ เมื่อเรา kill ครบยี่สิบห้าคนนะครับผมอ่ารับไปเลยนะครับสี่ก่อนนะ รวมทั้งหมดคือเราจะได้รับทั้งหมดสิบก่อนนะครับถ้าเราสามารถ kill ได้ครบยี่สิบห้าคนเลยนะครับผมมาภายในหนึ่งวันนะ ระยะเวลากิจกรรมภายในหนึ่งวันนะครับผมคุณจะก็แบบเล่นให้เต็มที่จริงๆเลยนะครับผมคุณจึงจะมีโอกาสนะครับได้รับกล่องสุ่ม skin ปืนถาวรฟรีๆไม่ใช่ถาวรดิเป็นลุ้นสุ่ม skin ปืนให้ได้รับถาวรอีกทีหนึ่งนะครับผมในส่วนของกล่องสุ่ม skin ปืนนี้นะครับนี่ปืนนี้ นะครับ ยู เอ็ม พี Art of War นั่นเองนะครับผมผมก็ ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะเพราะว่าเวลาของเรามีไม่เยอะนะคลิปนี้นะครับผมเราพูดรวบยอดรวดเร็วเลยนะครับผมก็ หวังว่าเพื่อนๆแต่ละคนนะครับผมน่าจะเข้าใจนะครับผมถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็กราบขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะว่า มันเป็นกิจกรรมที่แบบว่ามันใช้เวลาไม่เยอะนะครับก็สามารถพูดอธิบายได้ครบเรียบร้อยอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมแพ็กเกจในการเติมเกมหรือว่าแพ็กเกจสายฟรีประจำสัปดาห์นะครับผมหลายๆคนก็น่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันทั้งสองกิจกรรมเลยนะครับผมครับแพ็กเกจในการเติมเกมนะครับผมแล้วก็กิจกรรมนี้นะครับผมกิจกรรมของนักแม่นปืนนั่นเองนะครับผมมาเพียงแค่เราเข้าไปคิวให้ครบนะครับโดยใช้ skin ปืนประจำวันที่คาเกมหัวจัดให้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับมาคิวนั่นเองนะครับอ่ะนะครับผมก็เป็นว่าค่ะเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ